เล่นโดนสักอันนึงลองเดาที่ทุกอย่างที่อเล็กซ์ให้ความสำคัญหมดแล้ว
เออลงได้ค่ะ
กีฬาได้คนที่รักที่สุด ฉันขอโทษนะจิลที่ทำให้ผิดหวัง
เออลงไปนู่นเลยนะอ่ะขยับไปใกล้ๆน้องหน่อยลูก
ไม่ได้ ถ้าฉันจะตั้งรหัส
อ่ะถอยแม่
password แล้วก็
เดี๋ยวแม่ขยับให้อ่าไปใกล้ๆน้องไง
ฉันใช้เป็นชื่อผู้หญิงที่ฉันแอบชอบอยู่แล้ว ฉันช่วยมือถืออเล็กซ์แล้วไม่มีเอ่ยถึงใครเลย
ไปนั่งใกล้ๆน้องไป
ใครว่าไม่มีกันเล่า ไฮ ตอนอยู่ในถังขยะฉันได้อ่านอีเมลเด็ดฉบับหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ถูกไล่ให้นั่งอยู่เงียบๆห้ามพูดอีเมลอะไรอ่ะโทษทีไปละอีเมลอะไรเอ่ออีเมลที่ลูกสาวที่โรงเรียนเขาเขียนทำนองว่าแอบชอบเธออยู่
หรอคะ หรอ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แต่เขียนแล้วไม่ส่งลบทิ้งลงถังขยะเข้าใจ
โอเคเดี๋ยวรอรอ
อันนี้สำคัญมากเลยนะเด็กคนนั้นชื่ออะไรชื่อเหรอใช่ถามได้เข้าเป้ามากเลยเออชื่อจีน่า
เออ ไม่เป็นไร มันยังไม่มีลูก เดี๋ยวมีแล้วเราค่อยหามัน
ชาริน สมร
ค่อยไปหามันไม่เอาไม่หาใช่ไหม
จีจี้เออ อาลิสัน ซาร่าหรือนิรมน
อุ้ยซาร่าคนไหน
เหมือนจะชื่อนิรมนนะแต่พอพูดออกมาแล้วฟังใหม่ๆก็ไม่รู้
เหมือนที่ออลีนไปจับมือไหมน่ะอันนั้นอ่ะ
เออหรือสหกรณ์ที่ไหน
เนี่ยที่ออไปจับมือมา
เดี๋ยวฉันจะเข้าถังขยะได้
เหมือนไหมคะ
เจอละแอดดี้ใช่ทีนี้ล่ะแอดดี้จับให้มั่นเลย
เนี่ย เออเหรอ เออ
แอดดี้
จับมือฮัลโหลอย่างเงี้ยฮัลโหลเด้
เธอกับฉัน มันเหมือนดังเพชรบนท้องฟ้าเธอคือดาวตกเจิดจ้า
ฮัลโหล
ที่ข้าที่ปลาบปลื้มใจ
<laughs> ล้มเลยเหรอ
ขายประกายดังเพชร
ระวังนะลูก เดี๋ยวหัวป๊อก ค่อยๆ